ทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรไหนดูสิ ไหนไหนทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ย หยุดเฮ้ยหยุด จับมันจับมันจับมัน น้องหนีทำไมน้องน้องมีอะไร
ไม่ได้หนีพี่ผมแค่ตกใจ
ผิดกฎหมายเปล่า
ผมไม่ได้หนีผมแค่ตกใจเฉยๆจริงพี่จริง
จริงเปล่าจริงเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวนะครับ
เฮ้ยพี่อย่าค้นผมไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าพี่
มันคือหน้าที่ล็อกมันล็อกมันล็อกมัน
พี่อย่า
ไม่มีแล้วนี่คืออะไรน้อง
ของลูกค้าพี่
ใครสั่งบอกชื่อได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้งั้นขอ
มันผิดต่อจรรยาบรรณ
เชิญไปคุยกันที่สน.นะครับ
ไม่ไปพี
ไม่ได้ไปส่งตัวมันไปส่งตัวมันไป
่ ไม่ไปพี่
ศาลขอตัดสินว่าให้นายสุภชัยแดงล่า มีโทษจำคุก 4 ปี ในข้อหาค้ายาและเสพยา ไม่จริง ทำไมทำแบบนี้ ไม่จริง
ผมพลเอกตนุภัทร แสงลี้ได้นำกำลังเข้าจับกุมนายสุภชัยแดงล่าในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง จำนวนประมาณ200 เม็ด
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วครอบครัวคุณจะรู้สึกยังไงคะ